ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ທັກทายสบายดี สวัสดี เอฟ ซี สู่ผู้ทุกคนพี่น้อง มื้อนี้สิมาเฮ็ดอาหารแลงไว้กินมื้ออื่นเนาะพี่น้อง ได้ปลามาสดๆพี่น้องก็เลยว่าสิเฮ็ดไว้ตอนแลงมื้ออื่นก็จั่งสิอุ่นกินนะพี่น้องเฮ็ดไว้สดๆเนาะมันจั่งแซ่บหั้นนะ เดี๋ยวสิให้พี่น้องมาเบิ่งปลาข่อเฮาซื้อมาพี่น้อง ที่เห็นในคลิปของอันคลิปก่อนนั่นแหละเนาะซื้ออยู่บ้านพี่น้องนี่เด้แม่มาเบิ่งใกล้ๆปลาข่อโตบักใหญ่หนึ่งพี่น้องซื้อบ่ถึงบ่ถึงร้อยซื้อแปดสิบบาท
สามโต
มันมีสามโต ประมาณโลปลายนี่แหละนี่เด้เฮาเอาโตหนึ่งสองโตก็เอาให้ย่าอยู่บ้านพี่น้องนี่เด้ตัวใหญ่เติบ แล้วว่ามันถืกเบ็ดแล้วล่ะวะป้าพี่น้องเอ้ยโตบักใหญ่มันนึงไปถืกเบ็ดซ้ำนี่ก็โอ้มันพออยากว่าเบ็ดพออยากหักพู้นแหละพี่น้องเอ้ยอันนี้บ่ทันได้ซอเกล็ดเนาะพี่น้องเดี๋ยวสิซอเกล็ดแล้วก็จั่งสิมาคั่วเนาะไปซอเกล็ดก่อนพี่น้องนี่พี่น้องปลาเราเอาไปซอเกล็ดมาเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวมาใส่ขี้ก่อนโอ้บ่ได้เคยคั่วปลาข่อใหญ่แนวนี้คั่วยากอยู่บ่เดะ
เฮ็ดจั่งซี้ได้ลูกเสือนค่ะ
จั่งซี้ตั่ว
เออ
เฉือนจั่งใดก็ได้นะขอนี่
หั่นครึ่ง
ล้างแล้วก็หั่นพี่น้องบัดนี้
พอแล้ว ครึ่งค่อนไปหาหัวก็ได้ อืออือ
เนาะ
นั่นแหละ ได้แล้ว
เรียบร้อยพี่น้องคั่วเรียบร้อยเดี๋ยวเราสิเอาไปใส่หม้อกันเนาะป๊าพี่น้องได้
ล้างมือก่อน
หลายเติบเดะเดี๋ยวสิมาใส่เกลือเนาะพี่น้องค้างหม้อไว้แล้วล่ะ
แล้วก็มาใส่ใบมะขามอ่อน หัวสิงไคตะไคร้แล้วก็ข่า เอาหัวสิงไคใส่ลงไป ก็เอา
นี่พี่น้องอันนี้เป็นปลาเนาะคั่วแล้วมื้อหนึ่งนี่
ปลาลง
ປາພີ່ນ້ອງເອີ້ຍ ປາໂຕດຽວເຕັມໝໍ້ເລີຍ
ປິດຝາ
ປິດຝາໄວ້ເນາະ ບາດນີ້ຮຽບຮ້ອຍພີ່ນ້ອງ ຂັ້ນຕອນກໍມີແຕ່ສ່ຳນີ້ແຫຼະ ອັນນີ້ກໍຄືເມນູຕົ້ມສົ້ມປາຄໍ່ເນາະພີ່ນ້ອງ ດຽວຖ້າມັນຟົດບາດນີ້
ບໍ່ແມ່ນຕົ້ມຍຳ ເຮົາບໍ່ໄດ້ຕົ້ມຍຳ ເຮົາຕົ້ມສົ້ມ ແມ່ເປີດຝາໃຫ້ບໍ່
ນີ້ພີ່ນ້ອງ
ໃສ່
ຕອນນີ້ປາຂອງເຮົາກະຟົດແຮງເລີຍພີ່ນ້ອງ ດຽວເອົາຜັກຂາດລົງ ອ່ະ ເອົາລົງ
ຜັກຂາດມັນສິດັບກິ່ນຄາວ
ແມ່ນພີ່ນ້ອງ ຜັກຂາດມັນສິຊ່ອຍໃຫ້ດັບກິ່ນຄາວເນາະ ອັນນີ້ເປັນເມນູຕົ້ມສົ້ມພີ່ນ້ອງເອີ້ຍ
ເພາະວ່ານ້ອງອົ້ນກິນນຳ ເຮົາບໍ່ໄດ້ຕົ້ມຍຳ
ດຽວສິປະໄວ້ປ້ອນນ້ອງອົ້ນມື້ອື່ນເນາະ ມື້ອື່ນພຸ້ນແຫຼະສິຖ່າຍຄລິບຕໍ່ພີ່ນ້ອງ ຕົ້ມໄວ້ຊື່ໆ ບາດນີ້ກໍຮຽບຮ້ອຍພີ່ນ້ອງ ຂັ້ນຕອນນີ້ກໍຖືວ່າຕົ້ມປາແລ້ວແລ້ວເນາະ ເຮົາໃສ່ອັນນັ້ນລົງໄປພີ່ນ້ອງ ເກືອ ເຮົາກໍປຸງໃສ່ຊູລົດຈັກໜ່ອຍ ຫຼືວ່າໃສ່ຄະນໍຈັກໜ່ອຍກໍແລ້ວລະ ແລ້ວກໍໃສ່
ນ້ຳມະຂາມ
ນ້ຳມະຂາມພີ່ນ້ອງ
ໃສ່
ເຮົາ ບໍ່ມີ
ຍອດ ມະຂາມອ່ອນ
ອື ໃຫ້ມັນສົ້ມ ແລ້ວກໍເຮັດແຈ່ວພີ່ນ້ອງ ງ່າຍໆ
ແຈ່ວເຮົາກໍບີບບັກນາວເນາະ
ປົງໄວ້ເດີ້ບາດນີ້ພີ່ນ້ອງ ແລ້ວແຫຼະ ມື້ອື່ນກໍມາກິນເຂົ້າກັບນ້ອງອົ້ນຕອນເຊົ້າພຸ້ນແຫຼະ ດຽວນ້ອງອັນສິມາຖ່າຍຕໍ່ໃຫ້ເບິ່ງເນາະ ເບິ່ງຕອນມັນບໍ່ຄວັນໃຫ້ພີ່ນ້ອງເບິ່ງ ນີ້ພີ່ນ້ອງ ຕົ້ມປາຄໍ່ ປາຊ່ອນ ໂຕບັກໃຫຍ່ມັນນີ້ ໄປ ປິດຝາໄວ້ ມື້ອື່ນພຸ້ນແຫຼະກິນເຂົ້າເຊົ້າພີ່ນ້ອງ
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີອີກເທື່ອໜຶ່ງເນາະ ຍາມເຊົ້າເຮົາສິມາ ອ່າ ຕຳແຈ່ວກິນກັບ ອ່າ ຕົ້ມປາບັດນີ້ ເອົາພິກລົງໄປ ແລ້ວກະອັນນີ້ເປັນຫອມທີ່ເຮົາປີ້ງສຸກແຫຼະ ເຮົາບໍ່ມີຫອມແດງເນາະ ບໍ່ມີຫອມໃຫຍ່ ຄັນເຮົາມີຫอมแดงเฮาก็ปิ้งหอมแดงก็สิหอมกว่านี้ เฮาบ่มีเฮาก็ปิ้งต้นหอมเอา ปิ้งสุกแล้ว ตำแจ่ว ตำแจ่วปลาแดก ตำแจ่วปลาแดกกับต้มปลา เฮา บ่ได้เฮ็ดต้มยำ อันนี้เราก็สิอ๋อน้ำปลาแดกใส่บัดนี้มา
ข้อยละว่าสิเอาน้ำต้มปลาหั้นใส่บ่แม่นเนาะ
ลาวเราก็สิเอิ้นแจ่วปลาแดกหมักพริกดิบ ก็คือหมักพริกสดนั่นเองเนาะพี่น้อง เอาให้มันหอม หอม เนี่ยปลาแดกสุกแล้วอันนี้เอามาใส่ ใส่แป้งนัวลงไป ก็สิใส่น้ำปลาลงไปนำ ก็สิใส่บักนาวนำ ส้มส้มจักหน่อย
แจ่วบ่บัดนี้
ได้แล้ว
อืม คันเราบ่เฮ็ดแจ่วแนวนี้ เราเฮ็ดแจ่วแบบ เอาพริกขั่วเนาะพี่น้อง ใส่ถ้วยแล้วก็
มันสิบ่แซ่บ
ผักหอมแล้วก็บักนาวแบบแจ่วต้มปลามันง่ายหั้นนะแบบนั้น แต่ว่าแบบนี้มันเป็นแบบตำแจ่วเนาะพี่น้อง เพิ่นเอิ้นตำแจ่วปลาแดกโลดแหละ
ตำแจ่วปลาแดก
แล้วแล้วแจ่วเรา
นี่นะ
อันนี้เครื่องสิปรุงอันนั้นเนาะพี่น้อง ปลาจ่อม ไปเดี๋ยวเราไปเตรียมกินข้าวกันเลยพี่น้องบัดนี้ มาพี่น้องเดี๋ยว มาตักต้มปลาเราก่อนบัดนี้
เดี๋ยวก็เต็มแล้ว
มาเด้อพี่น้องกินข้าว
เอิ้นป้าลุงแหน่ติมาเด้อป้าลุงกินข้าวนำน้องอ้นเด้อ ฮะ
ฮะ
น้ำล่ะ
เดี๋ยวพี่น้องเห็นนี่พออยู่เด้ยาแล้วบ่เป็นหยังดอก
อิหยังน้ำนี่เด้พอน้ำ จังซั่นละจังซี้ เผ็ดบ่เลย
โอ้ย
มา เอาเอาเอา เอา
ใช้สมประจอบ ใส่สมประจอบ
แซ่บบ่น้องอ้น แซ่บบ่
แซ่บบ่ลูกนี่เขาอัน น้องอ้นแซ่บบ่แม่ถามแซ่บบ่ ฮะ
แซ่บบ่
ว่าเรามีไหมไม่กินกับเนาะ สมประจอบ
แม่นบ่พ่อ
อืม
พ่อบ่จัก พ่อว่าอิ่มแล้วบ่นี่ อิ่มบ่พ่อเนาะ พ่อเนาะ พ่อเนาะ โอ้ยกะ
อิ่มแล้วบ่จ๊ะ
กะติดพ่อบ่จักพ่อเนาะ พ่อเนาะลูก
สด
โสด
ซดน้ำมัน
บ่แม่บ่กินแม่บ่กินปลา อ้าว บ่แม่บ่กินจักหน่อยแม่แม่กินทีหลัง แม่กินทีหลัง บ่บ่บ่แม่สิกินส้มปลาจ่อมพี้ ส้มปลาจ่อมมาใกล้ๆแม่ลูก นี่แม่สิกินส้มปลาจ่อม เอาเดี๋ยวซด
จะเอาผักออก
เอาผักออก
ผักก็บ่กิน
อืมเลยเนาะ
อะไรพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สิได้เบิดเพียงส่ำนี้แหละเนาะ ก็ขอบคุณขอบใจ เอฟ ซี สุขุทุกคนพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชม
ขอบคุณ
จนจบคลิปพี่น้องขอบใจป้าลุงนะ
ขอบใจป้าลุงก่อนนะ เมื่อไหร่แม่สิบอกขอบใจเด้อ ขอบใจป้าลุงนะ
เจอกันใหม่ คลิปหน้าเนาะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องอั๋นเนาะเจอกันใหม่คลิปหน้า
บ๊ายบายก่อนน้องอ้นบ๊ายบายก่อนดิ ส่งจูบน้ำ
บาย
เออ